ขยี้อนิเมะขอเสนอตำนานเทพกู้จักรวาลตอนที่8ต่อจากอนิเมะสามเทวราชลัทธิรีดเค้นพละกำลังทั้งหมดเพื่อฟันฝ่าออกมาจากพื้นที่สายฟ้าสวรรค์ที่จำกัดเขตจนได้ และสิ่งที่พวกเขาเห็นก็คือ ฉินมู่ซึ่งเคลื่อนย้ายระยะไกลแวบไปแวบมาเดินทางห่างจากพวกเขาไปเรื่อยๆเทวราชทั้งสามก็โล่งอกหากข้ารู้ว่าภารกิจจะสาหัสขนาดนี้ ข้าคงไม่รับตั้งแต่แรก เทวราชหรูเองก็เช็ดเหงื่อ เจ้าลัทธิรุ่นนี้ช่างเดาทางไม่ถูกเอาเสียเลย เทวราชอีกสองคนเองก็มีความรู้สึกเดียวกัน เทวราชชื่อโชคดีที่เรื่องนี้จบสิ้นแล้ว เจ้าลัทธิของเรานั้นเผยพรสวรรค์ที่เหนือชั้นมาตั้งแต่อายุเยาว์วัยนับว่าเป็นโชควาสนาของลัทธิ ในเมื่อภารกิจจบแล้ว เราควรจะไปสืบเรื่องเกี่ยวกับเทวราชเฉียนกันต่อดีกว่า จิตใจของเทวราชหลูและเทวราชหวีนั้นก็เปลี่ยนเป็นเครียด พวกเขาตอบด้วยสีหน้าหนักแน่นนั่นคือสิ่งที่พวกเราจะทำอย่างแน่นอนเพื่อสืบเสาะว่าใครกันที่กล้ายื่นมือเข้ามาตอแยลัทธิของเราเทวราชชื่อเองก็มีสีหน้าหนักอึ้งและเอ่ยว่า สิ่งที่ข้ากังวลสุดไม่ใช่เรื่องนี้แต่คือเรื่องว่าธงเคลื่อนย้ายระยะไกลของรัฐที่เราจะเล็ดลอดไปตกอยู่ในมือผู้อื่นหรือไม่ ปีนี้ช่างวิปโยคเสียจริงดูข้างล่างนั้น ดูเหมือนที่นี่จะเป็นชายแดนมณฑลเนินดินมณฑลเนินดินแดนศักดิ์สิทธิ์ละที่เราเดินทางมาเหนือท้องฟ้ามณฑลเนินดินแล้วหรือนี่เทวราชหวีเองก็ตกใจมณฑลเนินดินก่อกบฏ และ ยังร่วมกับจักรพรรดิร่วมกบฏด้วยกันพร้อมกับอิทธิพลอำนาจอื่น ตอนนี้ เจ้าลัทธิลงไปบริเวณมณฑลเนินดินข้าเกรงว่า ภูเขานักบุญเยือนซ่อนเร้นอยู่ในวงพื้นที่สายฟ้าสวรรค์จำกัดเขต ลอยอยู่สูงขึ้นในนภา แดนศักดิ์สิทธิ์นี้มีได้จอดนิ่งอยู่กับที่แต่จะเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลา ในภูเขานักบุญเยือน จะมีสถานที่ที่เรียกว่าจุดส่องเหวอันสามารถมองเห็นสภาพพื้นที่เบื้องล่างภูเขานักบุญเยือนได้เมื่อมีผู้คนมองลงไปจากจุดส่องเหวชัดขนาดที่ว่าแม้แต่มดบนพื้นก็อาจจะเห็นได้ถนัดตา แต่ว่าพวกเขากำลังเร่งรีบจึงไม่มีเวลาไปตรวจสอบดูที่จุดส่องเหวและดันปล่อยฉินมู่ลงไปจากภูเขานักบุญเยือนขณะแดนศักดิ์สิทธิ์เคลื่อนที่ผ่านเหนือมณฑลเนินดินพอดิบพอดีหวังว่าเจ้าลัทธิคงไม่ร่วงลงไปในสนามรบหรอกนะ ฉินมู่ร่วงลงมาจากท้องฟ้าแล้วครูริงเอ๋อก็ร่ายเวทมนต์เรียกลมปีศาจให้ฉินมู่เดินผ่านไปบนยอดลมได้ ไม่นานนักเขาก็ลงมาแตะพื้นปานชีวิตของเขาเผาผ่านไปครึ่งหนึ่งแต่อย่างน้อยเขาก็ลงมาได้อย่างปลอดภัยข้าไม่ได้ไปมหาวิทยาลัยจักรพรรดิตั้งนานแล้วในฐานะศิษย์และขุนนางที่ได้รับการแต่งตั้งโดยจักรพรรดิ ข้ากลับไปเข้าบรรยายในชั้นเรียนแค่ครั้งเดียวเอง เมื่อมองไปโดยรอบเขาก็ให้ฮูริงเอ๋อนำแผนที่จักรวรรดิออกมาจากกระเป๋าหลังเมื่อกวาดสายตามองภูมิประเทศของเทือกเขาบริเวณนี้ ฉินมู่ก็พยายามเปรียบเทียบกับภูมิประเทศที่คล้ายคลึงกันในแผนที่นี่ก็คือมณฑลเนินดินแต่ว่าจุดนี้ยังค่อนข้างห่างไกลจากตัวเมืองมาก ในขณะนั้นเองเขาก็เห็นเรือเหาะมายังบนท้องฟ้า ตัวเขาใจหายแวบรีบใช้วิชาขาขโมยสวรรค์วิ่งไล่เรือนั้นไปตามเนินเขา เรือลำนั้นแขวนธงพ่อค้าเอาไว้แต่มันเป็นเรือที่ขนสินค้าและให้ผู้คนโดยสารควบคู่กันไป ขณะนี้แม้ว่าทั่วท้องที่จะปั่นป่วนจากภัยสงครามแต่ยังมีเรือสินค้าอยู่มากมาย มีทั้งเรือที่แล่นไปมาในพื้นที่ของกองกำลังกบฏ ฉินมู่วิ่งเร็วขึ้นและเร็วขึ้นจนกระทั่งเท้าเขาเหยียบตะบึงขึ้นไปบนท้องฟ้าเขาเหินหาวขึ้นไปแบบนั้น ราวกับว่าเขากำลังเหยียบพื้นที่แข็งอยู่เขาไล่ตามเรือเหาะนั้นไม่กี่อึดใจ และเหยียบเท้าลงบนกาบเรือในพริบตาเสียงกระบี่จำนวนมากก็ถูกชักออกจากฝักกระบี่10 กว่าเล่มโบยบินออกมาจ่อคอของเขาเมื่อเขาเหยียบเท้าลงบนเรือ กระบี่เหล่านั้นล้อมรอบด้านหน้าด้านหลังไว้จนหมด ทุกคนอย่าเพิ่งแตกตื่นข้าเพียงแค่จะขอขึ้นเรือของท่านไปด้วยเท่านั้น ฉินมู่ยกมือขึ้น บนด่านฟ้าเรือมีผู้คนอยู่10 กว่าคนพวกเขาส่วนใหญ่ดูเหมือนจะเป็นพ่อค้าและมีทั้งผู้ฝึกวิชาเทวะที่พ่อค้าเหล่านี้จ้างมาคุ้มกันและมีนายทหารอีก 2-3 คน พวกที่คุมกระบี่บินจี้คอฉินมู่คือเหล่าทหารและผู้ฝึกวิชาเทวะ เจ้าหนุ่มเจ้าวางแผนจะไปที่ไหนกันคนคุมเรือผู้ซึ่งมีแขนเปลือยเปล่าเต็มไปด้วยรอยสักมองฉินมู่และเอ่ยถาม ฉินมู่ถามกลับเรือลำนี้กำลังจะไปเมืองหลวงหรือไม่คนคุมเรือก็พยักหน้ากำลังไปเมืองหลวง ค่าโดยสาร เรือลำนี้คือ100 เหรียญสมบูรณ์พูนสุข ฉินมู่ก็ฟังและแตกตื่นมากแพงขนาดนี้เลยหรือ จากสุสานแม่น้ำไปเมืองหลวงค่าเรือแค่10 เหรียญสมบูรณ์พูนสุขเองทำไมราคาถึงขึ้นมาถึง10 เท่ากันแล้วล่ะสถานการณ์ตอนนี้ไม่สู้ดีนักมีการรบพุ่งพล่านกันทุกวี่ทุกวัน การเดินทางจึงไม่ราบรื่นอย่างแน่นอน ค่าโดยสารเรือก็เลยต้องขึ้นตามไปด้วยคือ10 เท่ายังนับว่าน้อย ตอนนี้พวกเราเองก็เสี่ยงชีวิตกันอยู่ดังนั้นเจ้าต้องให้ค่าเสี่ยงภัยกับพวกเราสมน้ำสมเนื้อหน่อย ฉินมู่เองก็ตกลง หากว่าเขามุ่งหน้าไปเมืองหลวงโดยลำพังและพบกับภัยพิบัติกริยุคระหว่างทาง เขาคงต้องเสียเวลาไม่ต่ำกว่า10 วันถึงจะไปถึงเมืองหลวง หากว่าเขาจะใช้วิชาขาเทวะขโมยสวรรค์ไปตลอดทาง เขาก็ต้องเผาผลาญพลังวัดไปอย่างรวดเร็ว และทำให้พลังวัดของเขาเหือดแห้งหลังจากวิ่งไปได้ไม่นาน ขึ้นเรือเหาะก็สะดวกกว่าอยู่ดี โลกล่าไม่สงบสุขข้าได้ยินมาว่าซุยเตี้ยอีแห่งมณฑลป่าไม้ก็ก่อกบฏเหมือนกัน ฉินมู่จ่ายค่าโดยสารและได้ยินพ่อค้า2-3 คนคุยกัน สุภาพบุรุษชราผู้หนึ่ง ซุยเตี้ยอี้ไม่ใช่ชนชั้นไร้ชื่อเสียงเรียงนามก่อนนางจะสวามิภักดิ์ต่อราชสำนักนางเคยเป็นจักรพรรดินีมหาประทับแห่งวังผ้ากิเลสผู้ซึ่งมีวรยุทธ์แข็งแกร่งสถานแดนดิน วังผ้ากิเลสมีอิทธิพลอำนาจยิ่งใหญ่ และศิษย์วังผ้ากิเลสจำนวนมากได้ขึ้นเป็นแม่ทัพชายแดน ตอนนี้เมื่อจักรพรรดินีมหาประทับแห่งวังผ้ากิเลสมาก่อกบฏ โลกล่าแห่งนี้ไม่ปั่นป่วนก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรแล้วข้าได้ยินมาว่าวังผ้ากิเลสเป็นสำนักใหญ่อันดับหนึ่งถูกสร้างขึ้นมาโดยสตรีนางหนึ่งมีอิทธิพลอำนาจเหนือล้ำกว่าสำนักอื่น อันไม่ยิ่งย่อนไปกว่าสามมหาแดนศักดิ์สิทธิ์แม่ทัพหญิงส่วนใหญ่ในสภาราชสำนักล้วนแต่มาจากวังผ้ากิเลสทั้งนั้น ปราสาทสามมหัศจรรย์ก็ก่อกบฏเช่นกัน ปราสาทสามมหัศจรรย์ในครั้งนี้เคยเป็นที่รักใคร่ใยดีขององค์จักรพรรดิ และสนมเหอก็มาจากปราสาทสามอัศจรรย์ ข้าได้ยินมาว่านางเป็นหลานสาวของเหอเจิ้งหลีหนึ่งในสามมหัศจรรย์ และบัดนี้เมื่อปราสาทสามมหัศจรรย์ก่อกบฏ สนมเหอก็ถูกเนรเทศให้ไปอยู่ตำหนักเย็นทำไมถึงมีสำนักที่ก่อกบฏเยอะขนาดนี้ เจ้าไม่รู้หรือเมื่อ3 เดือนก่อนเต่าจื้อแห่งสำนักเต่าไปขวางประตูของโรงเรียนจักรวรรดิราชครูก็ไปสอนบรรยายที่นั่น หลังจากนั้นมีคนเห็นว่าราชครูได้รับบาดเจ็บข้าได้ยินมาว่าบาดแผลของราชครูส่งกลิ่นเหม็น และเขาจงใจใช้น้ำหอมมากบกลิ่นของมัน ทว่าก็ไม่อาจปิดบังกลิ่นเน่าของบาดแผลไปได้เมื่อข่าวนั้นแพร่กระจายออกไปหลายสำนักยังไม่เชื่อถือแต่แล้วก็มีเรื่องเล่าลือออกมาเจ้าสำนักขี่มังกรได้ไปเยือนคฤหาสน์ราชครูในยามค่ำคืนเพื่อต่อสู้กับราชครูและสามารถรอดชีวิตกลับมาได้ กำลังฝีมือของเจ้าสำนักขี่มังกร ไม่อาจนับได้ว่าเป็นชั้นหนึ่ง แต่เขามีมังกรที่เลี้ยงไว้อันวิวัฒนาการมาจากอสรพิษ จึงพอนับได้ว่าเขาเป็นตัวตนอันดับเจ้าลัทธิ แต่เมื่อราชครูไม่อาจเอาเขาลงได้ นั่นก็แปลว่าราชครูบาดเจ็บอย่างหนัก หยุดคุยเรื่องนี้กันเถิด นายทหารพวกนั้นมองมาทางพวกเราแล้วนะ ฉินมู่เองก็ใจหายวาบ เมื่อเขาควรคิดถึงตอนที่ราชครูมาสอนบรรยาย ราชครูนั้นดูไม่แข็งแรงจริงๆ แต่ตัวเขาก็เชี่ยวชาญวิชาแพทย์เป็นอย่างยิ่ง ทั้งเคยไปซื้อสีชาติและแป้งประทินผิวกับยายซีอยู่บ่อยๆ เขาจึงแน่ใจได้ว่าสีแดงเรื้อนบนใบหน้าของราชครูไม่ได้มาจากอาการป่วยไข้ แต่มาจากทาชาติเอาไว้ ส่วนการใช้น้ำหอมกบกลิ่นเน่าบนบาดแผลที่พ่อค้าพวกนั้นพูดถึง ตัวเขาก็ได้กลิ่นสองแบบที่แตกต่างกัน แต่เขาไม่ได้กังวลเลย เรียนรู้วิธีแยกแยะสมุนไพรได้กลิ่นจากนักปรุงยามาเล็กน้อย กลิ่นสองกลิ่นนี้มาจากสมุนไพรธรรมดาและน้ำหอม อาการบาดเจ็บของราชครูหายดีแล้ว แต่เขาก็ยังฉวยโอกาสตอนที่เขามาสอนบรรยาย ที่โรงเรียนจักรวรรดิเพื่อหลอกลวงผู้คนในโลกภายนอก ให้คิดว่าเขายังบาดเจ็บสาหัสอยู่ ทำให้ผู้คนที่ตอนแรกไม่กล้ากระด้างกระเดื่อง ก็โผล่หัวโผล่หางกันออกมา แผนการของเขาไม่น่ากลัวไปหน่อยหรอกหรือนี่ นับจากที่ราชครูสอนบรรยายที่โรงเรียนก็ผ่านมา3 เดือนแล้ว และในเวลา3 เดือนนี้ สถานการณ์ก็ยุ่งเหยิงย่ำแย่ลงไปทุกที มีหลายต่อหลายสำนักสมคบกองกำลังกบฏ ขุนนางและนายทหารยังย้ายฝั่งกันเป็นว่าเล่น ทำให้ตาเขานั้นยิ่งคาดคะเนเจตจำนงของราชครูไม่ได้เข้าไปทุกที ราชครูนั้นเขย่าสถานการณ์ทางการเมืองในปัจจุบันจนยุ่งเหยิงขนาดนี้ และก็ดูยากจะคลี่คลายแก้ไข แม้เขาจะสามารถปราบปรามการก่อกบฏ แต่แสนยานุภาพของจักรวรรดินั้นก็เห็นทีคงย่อยยับไม่ใช่น้อย ยิ่งไปกว่านั้น จักรวรรดิก็มีอริศัตรูภายนอกอย่างจักรวรรดิคนเถื่อนตี้ในทิศตะวันตก และประเทศลังหมาป่าในทิศเหนือ ไม่สงบทั้งศึกในและศึกนอก หรือราชครูกำลังคิดจะแย่งชิงบัลลังก์ ขณะที่ราชวงศ์จักรพรรดิต่อสู้กับเหล่ากบฏ ราชครูอาจจะฉวยโอกาสแย่งชิงบัลลังก์ขึ้นเป็นจักรพรรดิได้ หากว่าทั้งสองฝ่ายต่างสูญเสียกำลังจากการสู้รบกัน แต่ถึงแม้ฉินมู่จะไม่ได้รู้จักมักจีกับราชครูเป็นการส่วนตัว เขาก็รู้สึกว่าคนที่มีจิตใจโออาจเปิดเผยขนาดนี้ ย่อมไม่ใช้วิธีพันนี้ในการแย่งชิงบัลลังก์แน่ ทันใดนั้นเรือเหาะก็สั่น และใจของฉินมู่ก็เต้นแรง เขารีบชะโงกคอลงไปมองบริเวณข้างเรือ และเห็นว่าเรือนี้กำลังลอยเข้าสู่สมรภูมิรบ สมรภูมิรบดังกล่าวอยู่ในอากาศ และนอกจากเรือรบทั้งหลาย ก็ยังมีรถเหาะ เมฆบิน สัตว์ขี่อากาศ และสมบัติวิเศษสำหรับเหาะเหิน พิสดารมากมาย โชคดีที่เรือลำนี้อยู่ในตำแหน่งริมของขอบสนามรบ และเมื่อคนคุมเรือเห็นสถานการณ์ข้างหน้า เขาก็รีบหมุนพวงมาลัยบังคับหางเสือให้โค้งไปทางซ้ายสุดกู่ จนเรือนี้แทบจะเอียงคว่ำ เรือนี้หลบเลี่ยงการชนปะทะกันของเรือรบได้อย่างหวุดหวิดเล็ดลอดผ่านสมรภูมินั้นไปได้ ฉินมู่ตั้งหลักยืนให้มั่นป้องกันตนไม่ให้ร่วงลงมา ทันใดนั้นพลทหารหน่วยรบเร็วที่ขี่นกปีกทองก็บินเข้ามา และกระบี่บินก็พุ่งออกมาจากกองกระบี่ของทหารพวกนั้นพุ่งไปยังผู้คนบนเรือ คนคุมเรือตะโกนว่าพวกเราเป็นพ่อค้าที่ผ่านทางมาไม่ใช่ทหาร หน่วยรบเร็วคู่นั้นทำหูทวนลมและยิงกระบี่คมกริบเข้าใส่ผู้คนบนด่านฟ้า กระบี่บางเล่มพุ่งเข้าใส่ใบเรือ ทำให้เรือแล่นช้าลงทุกคนบนเรือก็ขนลุกเห็นชัดว่านี่คือการรบระหว่างกองทัพเต็มรูปแบบ อันฝั่งหนึ่งคือกองทัพของแคว้นเหยียนคังและอีกฝั่งเป็นกองทัพของฝ่ายกบฏนี่ไม่ใช่แค่การสร้างความวุ่นวายของสำนักเมื่อสำนักสร้างความวุ่นวายขึ้นนอกจากสามสำนักใหญ่ได้แก่สามมหาแดนศักดิ์สิทธิ์ก็ยากจะมีสำนักไหนสามารถสร้างกองทัพทัดเทียมกับกองทัพของจักรวรรดิได้การปฏิรูปของราชครูนั้นไม่ใช่เพียงแค่ปฏิรูปโรงเรียนหรือพื้นฐานการศึกษาแต่ยังปฏิรูปกองทหารอีกด้วยในกองทัพหนึ่งทหารทุกคนจะมีอาวุธวิญญาณอันเป็นมาตรฐานเดียวกัน และต่อให้พวกเขาไม่มีกำลังฝีมือเท่ากับศิษย์สำนักทั้งหลายแต่ตราบเท่าที่จำนวนพวกเขามีมากมายสามารถใช้ปานคุมกระบี่บิน ทหารทั้งหมดสามารถร่วมมือกันเป็นหนึ่งเดียวปลดปล่อยกระบี่นับหมื่นเข้าโจมตีต่อเนื่องสร้างแสงยานุภาพอันร้ายกาจได้ นอกจากการร่วมมืออย่างเป็นระบบของกองทัพแล้ว ยังมีการประสานการโจมตีภาคพื้นดินและทางอากาศการประสานกันของเวทมนต์และยุทธวิธีต่างๆทหาร10 นายในขั้น5ธาตุร่วมมือกันสามารถสังหารผู้ฝึก วิชาเทวะขั้น6ทิศได้อย่างง่ายดาย สำนักทั้งหลายในโลกล่าไม่มีกำลังจะสู้กับเมื่อพวกสำนักเหล่านั้นประสบกับการล้อมปราบของราชสำนัก โดยยุทธวิธีของกองทัพ ก็มีสำนักจำนวนมากถูกทำลายล้างจนราบพนาศูนย์ในประวัติศาสตร์การรบขยายดินแดนของจักรวรรดิบนเรือเหาะฉินมู่ตั้งสมาธิสงบใจ ขณะเขากำลังเรียกใช้กล่องกระบี่ แต่ก็นึกขึ้นมาได้ว่ากระบี่บินในกล่องกระบี่ของเขาถูกทำลายในวังทองโหลหลานแล้วจึงได้แต่โยนกล่องกระบี่ทิ้งไป ใช้กระบี่ผู้พิทักษ์เยาว์วัย ฉินมู่หลบกระบี่บินที่ทิ่มแทงเข้ามา และส่งปราณชีวิตของเขาเข้าไปยังถุงเต่าตี้เสียงบางอย่างก็ดัง โดยการกวัดแกว่งกระบี่เบาๆกระบี่บินที่พุ่งเข้ามาก็ถูกผ่าเป็นสองซีกกระบี่นั้นก็ร่วงใส่พื้นเรือเหลือแต่ด้าม โดยวิชากระบี่อันเชี่ยวชาญของเขาผนวกกับความคมกล้าของกระบี่ผู้พิทักษ์ กล่าวได้ว่าเขาไม่เสียเปรียบเลยแม้แต่น้อย ฉินมู่เองก็ถอนหายใจโล่งอกเห็นถุงผ้าทหารที่เปิดอยู่บนขนนกปีกทอง เขาเหวี่ยงเบาๆดังออกมาพร้อมกับแมลงจำนวนนับไม่ถ้วนพังคูจากถุงผ้า นี่มันกองทัพแมลง ผู้คนมากมายบนเรือนั้นสีหน้าก็เปลี่ยนไป กองทัพแมลงของปราสาทสามมหัศจรรย์ทหารหน่วยรบเร็วจำนวนนั้นชี้มือออกไปฝูงแมลงจำนวนเหลือประมาณก็รวมตัวกัน พุ่งใส่เรือบินราวกับมังกรพิษกัดถึงและชอนไชเข้าไปในทุกคนที่มันเห็น ไม่ไกลจากฉินมู่มีพ่อค้าพุงใหญ่คนหนึ่งวรยุทธ์ไม่ได้ต่ำต้อยแต่เขากลับถูกแมลงแทรกซึมเข้าไปในดวงตาจมูกปากและใบหูพริบตาถัดมาทั้งร่างพ่อค้าก็แห้งเหี่ยวเหมือนลูกโป่งที่ถูกปล่อยลมเหลือแต่เพียงพื้นหนังกวงเปล่าเอาไว้กองกับด่านฟ้า ใต้พื้นหนังมนุษย์นั้นแมลงจำนวนนับไม่ถ้วนก็คืบคลานออกมา จากจมูกตาและปากและโบยบินต่อไปโอเคเจอกันนะคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ